สวัสดีครับผม
มาเจอกันอีกแล้วครับผม
กับเกม Street Fighter 6 กับตัวละครที่มีชื่อว่า MANON ในโหมด Story นั่นเองฮะ
ใช่ฮะ
ส
หุ่นเจ๊แกนี่ดีจริง
ำหรับวันนี้เราผ่านตัวคู่หูอย่างลุกและเจมี่ไปแล้ว เรามาถึงตัวละครที่จะมีเนื้อเรื่องแตกต่างจาก2คนนั้นบ้างดีกว่าฮะ นั่นก็คือนักบัลเล่ของเรา
ๆอืม
MANON นั่นเอง
ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวละครสายจับ
สายจับสาย แทงขาเล่นรักษาระยะปานกลางนะ
ใช่ผมเจอมาจับ
เดี๋ยว
damage เยอะมากเลย
ครับผมก็เดี๋ยว เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันเลย
ครับ ผมก็เล่นโหมด hard เหมือนเดิมนะฮะไม่เข็ดฮะ
Because you're strong, Manon.
ฮะ เป็นเพราะว่าเธอแข็งแกร่ง MANON
Everyone's always said that to me.
ทุกคนพูดอย่างนั้นกับฉันตลอดเลย เป็นนักยูโดตั้งแต่เด็กนะ MANON แข็งแกร่ง MANON เก่งที่สุดไปเลย
And they're right. I am strong.
และพวกเขาก็พูดถูกฉันน่ะแข็งแกร่ง
Manon,
MANON
Mommy won't be able to see you anymore.
แม่ไม่อยากเห็นหนูอีกแล้วอ่ะ อ้าวโดนแม่ทิ้งเหรอ
But you're a strong girl,
แต่หนูเป็นเด็กแข็งแกร่งนะ
so I know you'll be just fine.
เพราะงั้นหนูจะไม่เป็นอะไรหรอกโหทิ้งลูกแล้วใช้คำนี้อ้างเหรอวะ
Just fine?
ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
I'm more than just fine.
หนูยิ่งกว่าไม่เป็นอะไรซะอีก
Because I'm strong.
เพราะว่าหนูน่ะแข็งแกร่ง
Whether it's in the judo ring or on the runway, I'm always the best of the best.
ไม่ว่าจะอยู่ในสังเวียนยูโดหรือจะอยู่ในรันเวย์ก็ตามหนูน่ะคือที่สุดของที่สุดแล้ว
Even against other styles, I always come out on top.
หรือแม้แต่คนที่เป็นสไตล์คนอื่นก็สไตลิสต์คนอื่นก็ตามฉันก็ยังอยู่เหนือกว่า
I am doing just fine.
หนูน่ะ ไม่เป็นอะไรหรอก โคตรเดือด
ได้ฮะแคมมี่ฮะ ผมไม่ชอบไอ้ที่หน้าม้ามันเยอะๆของมาแคมมี่เลยแต่ก็เอาเหอะ
นี่มันเป็นเอกลักษณ์เลยนะ
มันติ่งออกมาเกินแต่ก็เอาเหอะ ไปฮะไม่เคยจับ MANON ใช่ไหมฮะมีจับนิดนึงก็น่าจะจับนิดนึงแหละ
ไม่เคยจับครับ
โอ้ย ไอ้นั่นไงไอ้โหมด story น่าจะไม่จับมูฟนิดนิดนึง
ไม่เคย
เออ
เอา MANON มาเล่นครับ
จริงเหรอ
จริงครับไอ้ท่าที่ผมเอามามันเป็นท่าที่แจกฟรีตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะ
ไปฮะ อ๋อสดๆไปฮะ เฮ้ย เอา สไลด์หน้าสองทีน่าจะทำไม่ได้อู้อู้อ๋อใช่มันจับสามครั้งแล้ว
ใช่ คือยิ่ง MANON จับเนี่ย จะยิ่ง damage จะยิ่งแรงขึ้นสูงสุดคือ5 stack
โอ้แต่เจ๊แกสูงสูงอะ
ใช่ฮะ ไปเจอพี่หมีฮะ
กอริลล่าริวฮะ
หลับตาดีกว่าไม่อยากมองหมี
The pleasure is mine.
เอ้ยผัดเป็ดพะโล้เป็ดไปผัดเป็ดพะโล้เป็ดเออ
อ๋อโอเค โอ้ย
เอ้ยได้อิมแพคไปหนึ่งทีระวัง
โอ้โห ไม่ มันไม่ถึง
เออ
อ่าฮะ combo
เออริวได้หนึ่งคอมโบ
อ่าฮะ
เฮ้ยโหดเกิน
โอ้
เออโอ้ยทัตสึมากิต่อไม่ได้ฮะเออตัดล่าง เอ้ยเออฟาดขาหนึ่งที น่าจะสไลด์หน้าเตะมั้งทำไม่ตาย
อ่าฮะ
เอ้ย เออได้หนึ่งจับละ เออยังไงต่อเออฟาดไปหนึ่งทีได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ เอ้ย
อื
เออโอเคได้นะฮะจิ้มจิ้มไปฮะ
มขาแหลมไป ต่อไปก็ ลดฮะ ปัญหาของเราฮะ รัวท่ายังไงฮะ
ต้องมีสักท่า เนี่ยชอบทรงผมชอบทรงผมเจ๊แกนะ เออ EX ตัดไปฮะเออ burn ไปฮะ EX เออ burn ไปฮะเออ burn ไปฮะ burn ไปฮะ
ไม่รู้ละคิดอะไรไม่ออกแต่เออ
อุ้ยเร็วอ่ะ
มันต้องรู้ว่าต้องตีจุดไหนไงถ้ารู้ว่าต้องตีจุดไหนแล้วมันจะง่ายเว้ย
อือหือ เออ10 วิเร็วอยู่นะ โอ้คิวละอติอติสไลด์หน้าสไลด์หน้าเตะดิ
ไม่ได้สไลด์หลัง
หาตีหาติ
สไลด์หลังเตะเป็นท่าสองสไลด์หน้าต่อยน่าจะเป็นท่าหนึ่งบ้างไม่รู้ว่ะ
สองโอเค
โอเคครับ stage 4เจมี่ประเทศจีน
เมกอินไชน่า
แต่พูดถึงประเทศจีนแล้วในโหมด World Tour เหมือนจะไม่ได้ไปนะ
The pleasure is
อืม
อืม
ตรงซอยแทน
ใช่ใช่เป็นไชน่าทาวน์เล็กๆแทน
ในอนาคต ในอนาคตอาจจะไปก็ได้
ก็เป็นไปได้ฮะ
เอ้ยเอ้ย เออป่าเท้าไปฮะ
โอ้โอ้
อุ้ย โอ้ยมืดไปฮะจับมืดฮะเออเจมี่จับคืนหนึ่ง combo ฮะ
เฮ้ย
เอ้ยมืดไปฮะมืด เออเออตัดล่างเออฟาดขาไป เออหนึ่งจับฮะ เออได้หนึ่งทีฮะจับอีกหนึ่งฮะโอ้โห เออสวยฮะ
มานอนวิ่ง มาคนสุดท้ายเตรียมตัวอ่านเนื้อเรื่องฮะ
ชอบเล็บแกะ
บาริสา
มาริสาก็มา
That day, as I was standing in the Colosseo,
วันนั้น ตอนที่ฉันยืนอยู่ที่โคโลเซล
she called out to me.
เธอก็เรียกฉันลงไป
Don't just stand there staring!
เฮ้ยอย่ามัวแต่ยืนแล้วจ้องอยู่ตรงนั้นซิ
Get down here and face me!
ลงมาแล้วมาเจอหน้าฉันหน่อยมันลุยเลย
Do this! Oh my.
โอ้โห
That is certainly the most direct invitation I've held in quite some time.
ฉันไม่ได้ยินคำชวนแบบนั้นมานานมากแล้วนะเนี่ย
Well, I can tell. You and I are interested in exactly the same thing.
ฉันบอกได้เลยว่าเธอกับฉันน่ะสนใจในสิ่งเดียวกัน
แหมเหมือนมองตาแล้วรู้ใจ
แข่งผู้ที่แข็งแกร่งและผู้ที่กับผู้ที่แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ
The pleasure is mine.
แม่หงสาวปะทะแม่เสือแม่สิงสาว
Feast your eyes on my
เอ้ยระวังนะเว้ยไว้สามเวลเจ็ดนะเว้ย
Coincidence.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
เออ
damage โอ้โหโอ้โห
Too much
damage
just an audition.
เอ้ยหนึ่งจับฮะ เออ
Quite slow.
สองจับครับ
เออ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว
damage เอ
Apologies.
อได้อีกหนึ่งจับ
สี่จับ
โอ้โห ยังไงฮะ เอ้ย launcher ไปฮะ เอ้ยปาดบนฮะอีกดอกเดียวฮะเออสวยเพื่อน
I knew this would happen.
สกิดเบาๆพอ
And I claim victory yet again.
และแน่นอนว่าฉันก็ได้รับชัยชนะอีกครั้ง
As usual, I'm more than just...
อย่างที่บอกก็แค่
Now that's what I call a good time!
นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าช่วงเวลาที่ดีละ
Oh? A good time, you say?
เวลาที่ดี อย่างนั้นเหรอ
Was this just a game to you?
นี่เป็นแค่เกมสำหรับเธอหรือไงฮะ
No, that's not it.
เปล่า ก็ไม่หรอก
Of course I'm upset that I lost, but
แน่นอนฉันเศร้าที่ฉันแพ้แต่รู้อะไรไหม
you know what? Getting to do battle with someone as strong as you was such a thrill!
การได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งอย่างเธอน่ะมันตื่นเต้นสุดๆไปเลย
Strong.
แข็งแกร่งงั้นเหรอ
Usually I hate when people call me that.
ปกติแล้วฉันจะเกลียดที่คนเรียกฉันอย่างนั้นนะ
Every time I hear it.
ฉันจะรู้สึกเจ็บที่หน้าอกทุกครั้งที่ได้ยินมันเลย
And yet,
แล้วก็
the way she said it so
แต่ที่เธอพูดมัน
bluntly and plainly,
มันรู้สึกเจ็บแต่ก็รู้สึก
it didn't bother me in the slightest.
ดี นิดนึง แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ก่อกวนฉันเหมือนกับทุกครั้งนะ
Next time we fight, the victory will be mine.
ครั้งต่อไปที่เราสู้กันชัยชนะจะต้องเป็นของฉัน
In fact, how about a rematch right now?
ในความจริงก็คือมารีแมตช์กันตอนนี้เลยไหม
Oh, my.
โอ้
I'm quite confident I'll win the next time as well.
ฉันเองก็มั่นใจนะว่าครั้งต่อไปฉันเองก็จะชนะเหมือนกันน่ะ
I'm strong.
แล้วก็นะ
I'll have you know.
ฉันน่ะแข็งแกร่ง อยากจะบอกให้รู้ไว้
น่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เราปลดล็อกรูปภาพอะไรกันนะ
ไปฮะ
Thanks for playing.
เอ้ยมาละ
Congratulations.
โอ้โห รูป
โอ้โหลุก
สอง
กับเจมี่
เหยี่ยวกับเสือฮะ MANON ชุนลีนี่มาทุกจังหวะจริง
มาทุกรูปไม่ได้นะ
ๆ อ๋อ เฝงริว แล้วก็ดีเจแคมมี่ แล้วก็ทีฮอคทีฮอคโอเค หมดแล้ว
อือหือ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ